ไม่เคยเห็นใครโหดขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
ตัวเดียว
เอามังกรบ้าง มังกรเถอะไป
แม่เพียงอยู่นะ
อยู่ไหน
ไป
วิ่งออกวิ่งหลบวิ่งหลบเขาเรียก นี่ยังโหดครับฟาเรน
ไปแดกไม่โดนโซโล่
<laughs> แม่งกระจายใช่ล่ะ
แล้วกูว่าตายแทนไง โอ้โห
เต็มเต็ม รอดก็บ้าแล้วจังหวะเนี้ย แฟนบอกกูปล่อยแล้วกูตายยังไงกูก็ตาย
ไอเมนตีเร็วอ่ะ
เชียเที่ยวว่ะ เดี๋ยวกับป่าแม่งดีกว่า
อ้าวเดี๋ยวฟัง
หมับมาแล้ว เอ้ยมันอยู่ตรงนี้ไหม เริ่ม ใช่ไหมมันอยู่ตรงเนี้ย
ไม่อยู่
เสียเทียไปเจ๊ต่อยโดนอยู่มาแล้ว
ไปแล้วนะ
ไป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 สวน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  กาลีมึงตาย
ต้องโดนแดง
เออ
ทุกคนกลับบ้าน
เอออ้าวแล้วทำไงล่ะทีนี้
เขาตาย
ก่อน ไม่ตายด้วยปะเกีย
กาลีตี
ทำไมไม่ตายวะ
แต่ได้ป้อมแน่ไอ้ย่อมึงยิงดิให้ยิงดิทำไม เงิน3,800มั้ย
ไปละ
ไม่อยากไปทุกคน ไปอย่าเข้ามา
รอก่อนดิ
ตอนตีกูก่อนดิ
เรียบร้อยตาย
โอ้ยแรง
ได้หมดนะกูอะ ทำไมไม่ได้วะ
โอ้มาตี
กูรวบละ
ยิงเดี๋ยวทาง
กูรวบละ
เอาแม่สวยเลย
เรียบร้อย
กูบอกมันอยู่นี่มึงเดินหนีกูกันหมดเลย
ได้ปะ
เออกูไม่ตายเว้ยเอาดิกูไม่ตาย
เฮ้ย
ปากล่างนึง
ถ้าตายตายคาหายตัวไปดิ
แม่งโดดใส่ปีกกู แต่บัตรก็ไม่ได้ออกนะ
มันจะเอากูไหม
ให้มาไป หมดดง
อ้าวเชี่ย ไปแล้ว มา
วิ่งหนี ทำไมทำไม
<laughs> เรียบร้อย มาพร้อมแล้ว
ไอ้เชี่ยจะย้อนไม่มันทำอะไรกับพระเจ้ากู
โอ้ย
หลอด
ถอยก่อน
ไม่เปิดติแล้วเดินหนีกูด้วยเสียเวลา เนี่ยเสียเวลาออกเวทเลย ก็ว่าอยู่ทำไมถึงแรง
หุ้ย เจ็บไหมน่ะ โอ้โหดูดิ
เดี๋ยวกูตายแล้วอะไร กูแอบป่ากู ไม่มีแทงก็ต้องให้เทพยอนแทง
อย่าตายหมดนะเว้ยขอร้อง
ถอย
ได้หนึ่ง มันต้องไปรวมกับเขาเว้ยไปดู dark ดิ นั่นน่ะมันอยู่ dark กันนะเว้ยเชื่อกูว่า อ้าว ใครเนี่ย
ใครปะเนี่ย เทพยอนตอนนี่เรียบร้อย
ไม่ตายแล้วเว้ย
ถอย
เอาได้ป่ะได้ป่ะ เฮ้ยมาแล้วไฟเลยมาแล้ว ตรงเนี้ยเออ
จบเลย
ไป
ไม่ตัดที่จริง ยาวถูกต้อง
ไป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  เอาแม่ครับป้ามันเลยไผ่เดี๋ยวมึงบินเข้าไปพร้อมกูนะ
ว่าตีทีจะตาย
ตาย มากูรวบให้แล้ว รวบไปแล้วมา แข็ง ชึบ
ฮะ ยิงทางนี้เกิดยิงทีตาต้า
เออ
คิว
ของจริง